กระจกเปิดหรือเปล่าครับ
กระจกปิดนะคะ
ไม่ใช่แล้วมันออกมาข้างนอกไหม
มันยืมเลย
กระจกปิดกระจก
ถ้าไม่ออกชูได้ลอยแล้วก็พามาได้เลย ลองให้ลอยให้เหนือน้ำอีกนิดนึงดิดำ
กระจกปิดทั้ง4บานเลยค่ะ
แอปกระจกปิดทั้ง4บานใช่ไหม
มีแต่ข้างหน้าอย่าง
ดูดิแตกไหมกระจกหลังแตกไหม
ใช่แล้วรถใช่
อย่าเพิ่งสวิงรอก่อน
ประตูฝาท้ายเปิด
โอเคนะไหนเสด็จน้ำก่อนเลยแล้วค่อยพามา
ด้านท้ายเปิด
ท้ายเปิด กระโปรงท้าย
อ๋อแม่ง
ฝากระโปรงท้าย
ฝากระโปรง ฝาท้าย
ฝาท้าย
เดี๋ยวแป๊บนึงขึ้นมา ตรงนี้นะพยายามอยู่ใต้สะพานไว้นะครับอยู่ใต้สะพานไว้อย่าออกมา
เอ้าสวัสดีค่ะ
อุปกรณ์ไว้ก่อนแล้วมา cover ทีนี้ด้วย มาเลยครับ
เจอกันเสมอเมื่อมีงาน
มีงานแบบนี้ เราจะเจอกันเสมอ
ขึ้นไปเลยได้จับบังคับได้ โอเคนะ ได้นะ
อันนี้เป็นรถผู้สูญหาย โอเครถครบ
ขอไล่ก็ขึ้นไม่ได้ถ่ายรูป ขอไล่ขึ้นไม่ได้ถ่ายรูปไปเนี่ย ไม่รู้ไม่ได้ วะ
ไม่ใช่รู้เรื่องเดียวกับประตูนี่
เดี๋ยว
ดีอย่างเงี้ยดีแล้ว
เดี๋ยวสวิงระวังสวิง
ใช่
ระวังเกียร์ด้านนี้นะ มาแล้วก็
เห็นแล้ว
กระจกหน้าแตก
กระจกหน้าแตก
พยายาม
ใช่
นะเบียดที่มากที่สุด
คนมาอยู่หลัง นี่ค่ะอยู่นี่
ตีน
รวมอยู่ข้างท้ายหมดเลย
ใช่ไม่พอมันยกแล้วมันไหลมาถึงข้างหลังเลยเพราะว่าข้างหน้ามันเป็น
ใช่ใช่ ถุงลม
แต่ เดี๋ยวให้ไปดูในไลฟ์สดของ123ใช่ไหม
ใช่ค่ะ123
แต่ใครอยากดูไปดูในไลฟ์สด123ต่อเลย ในไลฟ์สดตอนที่ออกมา